そう、君に見せるしかない。
私のすべてを。
ยังไงอะ อ้าวต้องถอดประตูออกด้วยเหรอ
อ้าว
วิธีขึ้น ถอดออกเลย
อ้าว
ประกอบไปด้วย
เดี๋ยวผมต่อให้เดี๋ยวผมต่อให้อ่า แล้วนั่งไงพี่อ๋อ อี หก ใช่ไหม
อี
จะถอดประตูก่อนด้วยนะ
นี่ไง เออนี่เรียบร้อย <laughs> ถอดออกตอบเองได้
นี่นี่ แล้วก็ นี่เออ
นี่ใช่ไหมเมื่อกี้กด R
แล้วล้อล้อหายนะพี่
แล้วไปไงอะรถอะ
นั่นสิ
ข้างหน้าใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว
รถไปไงอะ
แล้ว
เออ
ฮะ
ล้อมันจุ่มอะ
เรามันอ้าว
เอาล้อหลุด
เออพี่เราต้องถอดล้อก่อนหรือเปล่า เอ้ยอ๋อนี่ไงพี่ยกรถได้ยกรถได้นี่นี่ แล้วก็ใส่ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้ เอออ้าวล้อหาย เดี๋ยวไป
เฮ้ยไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งผมแต่งรถก่อนพี่เราต้องมีลายนะพี่ นี่
มันขยับได้ไหมไอ้รถอ่ะ
ขยับยังไงอะผมไม่รู้มันต้องกดตัวอะไรเดินหน้า
ให้ผมขับก็ได้นะ
มีอยู่ใช่ไหม
ผมเป็น
มีเกียร์วะ
นักแข่งรถผมนักแข่งรถเก่าเลยนะพี่
ดีปะ
จริง
แล้วลงจากรถลงไงอะ
กด E พี่
อี
อะตัวอะไรนะ
กด E พี่กด E
อ๋ออะ
นั่นแหละ อ้าวคุณเพชรจะขับเหรอ
แล้วเข้าไปตั้งไง คือต้องถอดประตูก่อนว่าไง
เข้า เข้า
วางวางประตูก่อนคือวางประตูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
เอาไปใกล้ประตู
เออเอออ่าเมื่อกี้คือผมเกิดนั่งเลยละ
วางวาง
อ่าโอเคแล้วก็
วางประตูไป
แล้วก็
เห็นประตูขึ้นมาได้
F F อ๋ออ๋อโอเคไปเลยพี่
โอเคไป
ไปกันเลย
ว่าจะไปไหน
ไปเถอะ
เราจะไปไหนอะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทำไม stamina ลดอะ
นั่นสิ โอ้ย มันให้ทำอะไร
นี่ไงขึ้นแล้ว
อ๋อต้องขับทางนี้เมื่อกี้ขับผิดทาง
อ๋อ
แต่ถึงต้องใช้ซ้ายขวานะเวลาขับรถนะผมลืมไปแล้ว
อ่า เลน เลนขวา โหลดแมปโหลดแมป
อ๋อรถแบบ โอ้ อ้าวรถดับ
นะ
ใช่ไหมคุณเพียว
อ่ะน้ำมันหมดอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอ
มันมีควันขึ้นอ่ะเห็นไหม
เออ
<laughs> รถเจ๊งไปเช็ค
ไปเช็คเลย
ไปไปเช็ค
น่าจะไปที่เครื่องนะผมว่า
ถอยเลยนี่ไง
โอ้น้ำมัน
เราทำไงอ่ะ
ตัวเครื่องก็ยังดี นี่อะไร
ถอดเลยถือด้วยมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจน อ๋อไฟไฟไม่พอเหรอเมื่อกี้
เอาออกมา
ไปไหนละ
อ่ะ
ไม่นะมัน
เครื่องยนต์อยู่เนี่ยเอาแล้วทำไมมันมืดแล้วอ่ะ
หรือมันร้อนหรือเปล่า
มันจะมีอะไรปะเนี่ย
น่าจะเครื่องยนต์ร้อนมั้ง
ไปครับ
เนี่ยอ๋ออะไรไม่รู้มันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนจะให้เราเติมน้ำมันนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันเหลือศูนย์นี่ให้เปิดเปิดอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ
ใช้น้ำมันเหรอ
เปิดไฟ อ๋อ
ติดติด
มีน้ำมันมาไหม
มีนะท้ายรถเนี่ย
เนี่ยพี่ท้ายรถ
นะ
อ่าแล้วก็นั่งแล้วก็หยิบ
ไอ้คือ
แล้วก็ อ๋อ เอ่ออ่า
สรุปเสียเวลาตรงประตู
โอเคไปพี่ปิดผมปิดเสร็จแล้ว
<laughs>
ไปกันเลย สงสัยคุณเพียวขับรถแรงแน่เลยผมว่าเครื่องมันร้อน แล้วเรื่องไฟนี่ทำไงพี่
เราไม่ต้องแถวนะ
ได้มันต้องเปิดไฟได้ดิ
นั่นเลยคิวลองแบบลองคิวกันโดนหน่อย
อะ
เดี๋ยวๆๆทางขวาอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยปั๊มปั๊มไหมพี่ แวะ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 
ตาไปซ่อมรถ
แวะสำรวจอย่าบอกว่าห้องน้ำอ่ะ มันคืออะไรพี่เข้าไปเช็คกันหน่อย พี่คิงลงก่อนเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวผมตาม
<laughs> เพราะทำไมพี่
ไปพี่
อ่าโอเค
ลงลง
เอาละ
คืออะไรอ่ะ
ตู้ airdrop โอ
โอ้้
เฮ้ย
ว้าย
ตัวอะไร
เฮ้ยพี่นี่มัน
โอ้ยเลื่อนรถด้วย
โถส้วม
ของไทยอะเลื่อนรถ
ไอพี่นี่มันถังอะไรอ่ะ ถังนั้นเอาไปใช้ได้นะผมว่า
น้ำมัน
เฮ้ยมันมีอาหารด้วยอะ
อืม เออใช่พี่
อาหารนะเก็บไปกินได้นะเราเพราะว่าเราต้องการกินอาหารด้วยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
มีใช่มีหลอดอาหาร
อ๋อตกใจคิดว่าเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้ชายาโอ้โห
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยมัน
ว่าเอาเปิด ผม ผมเปิดประตูบ่ได้
เออ
คนลำบากอะ
เดี๋ยวผมเอานี้
คลิกซ้ายแล้วเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายแล้วก็ขวาอะคุณ
ลงเลย อุ้ยครั้งนี้รถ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  เฮ้ยครั้งนี้รถ
เฮ้ยสีสวย
รถสีสวย
แอ
ให้พี่เรามาซ่อมรถกันนี่อะไรอ่ะ
มาเอาใจอาซ่อมรถกันเถอะ
อุ้ยกรอบรูปเอาไปด้วย
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่า
ระลึกถึงความหลัง
เอาไปทำไมกรอบรูป
ระลึกถึงความหลังพี่นะอะไรอ่ะ
อาชา
ไม้เหรอ
ไม้เอาไว้ทำอะไรอะไปตีหัวใคร <chuckles>
นั่นสิพี่โอ้นี่ไงพี่
โอ้ยล้างรถอ๋อทำความสะอาดได้
พี่เคิง มันมีประตูอยู่ด้านล่าง
ว่า
อ้าวรถ
อ่ะใช่มันมี พี่กำลังใส่ล้อเอาล้อหาย
รอหายรอจบเฮ้ยนี่อะไรอะ
หนึ่ง
ถังน้ำสปอยเลอร์นี่
เอาชายาเอาเอาล้อรถไปใส่ด้านด้านหน้าไอ้ด้านหลังกดตัว F นั่นแหละ
อืม
อุ้ยรถเรามีสีสัน มีอะไรอีกบ้างทีวีไม่จำเป็น
มันไม่ต้องใส่น้ำโอเค
นี่
ไอ้แสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้แสดงว่าไอ้นี่มันเคยมีเต็มแล้วใครไปเปิดแล้วเททิ้งสภาพไอ้นี้
อันไหนอะพี่
เอาไหม
มันมีเต็มเหรออ๋อ
ไอ้เครื่องหน้าที่มันใส่น้ำอ่ะ
อ้าว
มันมีเต็มตอนแรกใครสารภาพมา
มี importer
มันแตกต่างหรือเปล่า
ผมไม่รู้
เดี๋ยวผมผมไม่ได้แตะเครื่องเลยนะพี่ผมแตะแต่ของที่แบบมันไม่จำเป็นอะ
ไม่รู้แค่ยก
โอ้
แค่ยกมาใส่อย่างเดียวแล้วหลอดไฟไปไหนอะ
เออประตูประตูประตูพี่ประตูติด นะ
เราบรรยากาศแบบ <chuckles>
ผมมีปัญหากับประตูมากนะ อ๋อนั่งสิอ่ะนั่งดี
ก็ ไม่รู้ผมเข้ามาแล้วเก็บตัวเข้ามาแล้วหามุมดีๆกดได้
เออ โอเคพี่เสร็จแล้วพี่อาพร้อมแล้วพี่
โอเคไป เลี้ยวขวาแล้วชายาขับอะตามทาง
ไปเลย
เลย let's go
ข้างขวามีอะไรอะ
เฮ้ยน้ำมันเอา
ทางด้วยนี่น้ำมันนี่
เออจอดก่อนพี่เติมไม่ใช่พี่จอดก็ได้เดี๋ยวพวกผมเดินกันไป
เก็บ <chuckles> ไปเก็บ
ไป ไปกัน
ไม่รู้กดเบรกหน้าแล้วเออเบรกมือแล้ว ปิดปิดดับเครื่องไว้ก่อนดับเครื่องไว้ก่อน
เฮ้ยพี่มันไม่เป็นมิตรอ่ะ
โอ๊ย <laughs>
อ๋อไอ้พวกคนบ้าไงที่เขาพูดถึงไง
มันมีอาหารด้วยนี่
อุ้ยพี่เปลี่ยน
เดี๋ยวเปิดท้ายรถให้
โอ้ขวานนี่ไงตีมันได้ปะพี่ ผมว่าน่าจะตีไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อมีสำรอง
ผม น้ำมันเอาเอาพี่
มีมีอีกนะของ
เดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวผมล่อก็ได้พี่วิ่งกันเลย
มีเป็น นี่อะไรอะ อ่ะนี่คืออะไรสเปรย์
เฮ้ย โอเคมันอยู่มันมันอยู่กับพี่ยาแล้วพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืออะไรอะ
เดี๋ยวผมเอ่อ
ไม่เอาไม่จำเป็นอันนี้
เอาไปเอาไป
ใช่ของกิน
นี่เอาไว้หุงข้าวปะ
อะไรอะพี่
เนี่ย ใช่ไหมเอาไว้หุงข้าวปะเนี่ยเฮ้ยมันเตารีดนี่หว่าไม่เกี่ยวดิ
ไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ
เอาไม่มีแตงโมแล้วนี่คืออะไรอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยพี่
น้ำเหรอ
พี่
ฮะ
เออ
<laughs> ถูกใช้ยา <laughs> เฮ้ยประตูใหม่
ไปประตูใหม่
ประตูใหม่เตรียมแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งไงคุณคิงอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไม่สวยประตูใหม่
นี่มันคือสเปรย์อะไรอะพี่
อันนี้ว่า
โอ้ยเมาส์หลุด
ฟันเฟืองเอาไป ทำอะไรอะ
Counter Attack Counter Attack
เฮ้ยมีอาหารด้วยนี่มีช็อกโกแลตจ้ะ ใช่ไหมเนี่ยช็อกโกแลตปะมันคืออะไรอะ
เฮ้ย พี่ยา
เอา
เฮ้ย
พี่ยาชนชนมันได้ไหมพี่
กินไปแล้ว
เฮ้ยเนี่ยไฟหน้าใหม่ด้วยว่ะไอ้คิง
เฮ้ย
ใช่ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
พี่ยา พี่ยาเอาเบรกมือลง
มีล้อด้วยนะเปลี่ยนล้อเปล่า <laughs>
ฮะ
พี่ยาชนเลยพี่พี่ยาชนพวกนั้นเลย เฮ้ยผมเอาอะไรออกอะชิบหายแล้วไปไปพี่พี่
กันหน้าป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไอ้ที่กัน
เดี๋ยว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 
โอเคผมเอานี่ออกให้แล้วเอาพี่ยา
ใจเย็น เดี๋ยวที่
เราต้องไล่มันก่อนนะพี่
ที่ปิดท้ายอยู่ไหนอะ
<laughs> มันอยู่บนหัวรถเราอะพี่ที่ปิดท้ายเหรอนี่นี่นี่พี่
ใช่
นี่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 
ปิดเลยก็ได้มั้ง <laughs> ขอล้น
ของหน้าคุณ
เอ้ยเกิด
ของหน้ารถ
เกิดแซดก็ได้พี่
ได้ของข้างหน้ารถ
เกิดแซดอะมันจะได้ไม่
นี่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  รอรอรอเดี๋ยวไปติดบนปะเผื่อแบบรถยางแตก
ใช่ เออใช่พี่คิงไม่ไม่ติดท้ายได้พี่นี่นี่นี่แบบแบบรถรถ
ใช่
รถออฟโรดเนี่ยอ่ามิชลินด้วย
<laughs>
ยางมิชลิน ใครเป็นคนสร้างเกมเนี่ยลิขสิทธิ์นะ
ขึ้นรถแล้ว นะ
อืมเฮ้ยเปิดแล้วเนี่ย
ไม่เอาใช้อะเปิดไงอะ
คลิกคลิกขวาไหมพี่ ไปเลยพี่ ลุยลุยลุย
อ๋อโอเค
นะ
มันมีปุ่มให้กดได้
กี่ตัว อ๋อ
อ๋อต้องแบบ
หน้ารถ
กดหน้ารถอ๋อ
ไปเลยครับพี่ๆไว้เจอกันใหม่
โอ้โหคือ motion เด็กๆเลย
แล้วแบบว่าไม่มีไฟท้ายด้วยนะไม่ตะลังเลย
ใช่ ไม่เป็นไรพี่ไฟหน้าดีกว่า
แต่ความจริงเราเราไม่ได้ติดไฟท้าย
ว่า บีบแต่ได้ไหมพี่
เอาเอาชน
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่อาชนเหรอ
อ้าวใช่เหรออ้าว
เกิดอะไรขึ้น เอาไม่ใช่ยาขับขับหลังเลยอะไรอะทำไมระยะทางมันลดเรื่อยๆอะ
พี่พี่ยากลับขับกับหลังพี่
ไฟมันโหลดไงคุณ
อ๋อ อ๋อไฟโหลด
มันคืออะไรอะ โอ้ย
มีคนเถื่อนละหนึ่งผมไม่ลงแล้ว
<laughs>
โอ้ยพี่มันของเอ่ม ไม่จำเป็นเลย ใช่ของไม่จำเป็น
ไปกลับกลับ
<laughs> กดกลับ ขอติดอันติดรถสักกันนะ
อะไรอะ
แป๊บนึงพี่ผมเอาลงก่อน นั่งสินั่งนั่ง
มันได้กลับกลับไปได้ ประประตูประตู
ได้แล้วพี่ไปเลย
โอเคไป
ในนั้นไม่มีอะไรเลยไปพี่ไปได้ปะ อืม เดินทาง สู่สันติภาพ หรือเปล่า
ปล่อยลูก
เอา ไอพี่ตรงนั้นอะไรอ่ะ อ้าว
อ้าวเครื่องดับเลยแหละ
แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะ พี่เห็นปะเนี่ยข้างๆอ่ะ คนบ้ายิงกันเต็มเลยอะ
ตอนนี้เครื่องดับ
เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะพี่อยู่ฝั่งเอา
ชายาบอกน้ำมันหมด
อ้าวงานเข้าแล้ว
น้ำหมดแล้วเหรอ
แล้วตรงนั้นมีอะไรขอไปดูแป๊บนะ เห็นคนเยอะเต็มเลย
เอาใช้น้ำมัน